เฮ้ยเขาลองเพลงไหมก็ว่าเขาเจ็บท้องของ น้องมีผัวแล้ว เอาดิ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้อยู่ที่คอนบุรีนะครับผม กับรีสอร์ทสวยๆนะครับเซตนี้ ตัวนี้ทีมงานกำลังขึ้นแผงนะครับผมเซตนี้ขนาด 10 กิโลวัตต์ 48 โวลต์นะครับผม แบตลิเธียม100 แอมป์ 4 โมดูลนะครับ 4 ลูกนะครับตอนนี้ทีมงานขึ้นแผงอยู่ที่หลังคานะชุดนี้ใช้แผงทั้งหมด 18 แผงนะครับผม 18 แผงต่อ ชุดออกมาเป็น 2 string นะครับชุดละ 3 string นะครับ 2 ชุดเข้าอินเวอร์เตอร์ เราใช้อินเวอร์เตอร์ 2 ตัวขนานกันนะครับผม เป็น 6 string นะครับเซตนี้ มาตอนนี้ใช้แผง400 วัตต์นะครับผมแผง 400 วัตต์ แผงใหญ่มากนะครับผม ครับ400 วัตต์นะครับ ตัวนี้แผง ของ LV Thompson นะครับตัวนี้รับประกันไฟออก 20 ปีครับผม งานรับประกันนะครับ ตัวแผงรับประกันไฟออก 20 ปีครับ อันนี้ทีมงานกำลังขึ้น โครงแผงอยู่นะครับ สวยมากนะครับรีสอร์ทนะครับ ผมไม่ดูนะครับเนี่ยอยู่ที่เขื่อนลำแซะนะครับ กางเต็นท์นะครับลานกางเต็นท์อย่างนี้ ครับ ใครอยู่ว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับผมใช้โซลาร์เซลล์ของเรานะ สวยเลย ช่วงกำลังก่อสร้างนะครับผม
เองก็ได้
แคมปิ้งนะครับแคมปิ้งสวยๆ บรรยากาศดีมากนะครับผมมีเขื่อนมีคลองมีแพด้วยนะครับ
เออมึงอยากอยู่นานแล้ว
มีห้องน้ำก็ใหญ่นะครับสวยมากเลย
ไม่มีแขกวันนี้ไม่มีแขกไม่ต้องซีเรียส
ครับ
มีฝรั่ง สั่งดาวชุดหนึ่งแล้วนะ
สวยๆเลย
ใจด้วยลม
ท่านใดสนใจนะครับผมก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผม ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับ